นี่นะฮะ เริ่มจากขาแว่นก่อนนะครับ เพราะว่าเราต้องจับตลอดนะครับ แต่ห้ามโดนเลนส์นะ สวัสดีครับ ก็พบกับผมช่างแบงค์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับก็มากับช่วงเข้าพรรษานะครับ ดูหน้าตาสดใสนะครับ ก็อยากจะรณรงค์เพื่อนๆนะครับ พักตับ เข้าพรรษาเป็นเพื่อนช่างแบงค์หน่อยครับ <laughs> โอเคครับ วันนี้ก็มากับอากาศที่แบบสบายๆนะครับ ช่วงเข้าพรรษาก็จะเป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ลมแบบโอ้สบายเลยครับ นี่ก็ห้องทำงานใหม่ของผมเองนะครับ นี่นะฮะ ก็วันนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากครับ มีทริปเล็กๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ กับ นี่นะฮะการล้างแว่นตานะครับ โอ้เห็นไหมครับ การล้างแว่นตานะครับ ด้วยตัวเองนะครับ ง่ายๆ โดยใช้วัสดุที่เรามีอยู่แล้วนะครับ หลังบ้านนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อน้ำยาล้างแบบแพงๆเลยนะครับ ผมโอเคนะครับ จะล้างยังไงนะครับ จะใสขึ้นกว่าเดิมแค่ไหนนะครับ รบกวนติดตามแล้วรอรับชมได้เลยนะครับ ไปล้างแว่นกันครับ โอเคครับ เราก็มาเริ่มล้างกันเลยนะครับ ก็ดูแว่นนะครับ เป็นไงฮะ เจ้าตัวนี้มันเป็นแว่น กรองแสงนะครับ เห็นไหมฮะกรองแสงสีฟ้านะครับ แม้กระทั่งท้องฟ้านะครับ สีม่วงนะครับแหมกันสายตาเรานะครับ ซึ่งผมใส่ไว้เล่นคอมนะครับ หรือทำงานเพื่อไม่ให้ปวดตานะครับ เพราะว่าผมเมื่อก่อนนะครับ ผมอยู่กับคอมมากๆ พอผมเลิกเล่นนะครับ ผมจะเวียนหัวมากเลยนะครับ จะมึนหัวนะครับ ก็เลยตัดสินใจซื้อแว่นตัวนี้มาก็ใช้ได้ดีครับ โอเค ดูรอยนะครับ เห็นไหมฮะโอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ล้างด้วยน้ำเปล่านะครับ ที่ก๊อกน้ำ ล้างด้วยมือเรานี่แหละครับ ล้างไปเลยฮะ อย่างนี้เลยนะครับ นวดนวดถูถูนวดนวดถูถูอย่างนี้เลยนะฮะ ซึ่งผมว่ามันดีกว่าน้ำยาฉีดกระจกนะ เพราะว่าบางทีน้ำยาฉีดกระจกมันแห้งเร็วไง พอแห้งเสร็จปุ๊บพวกไอเศษขี้ฝุ่นขี้ผงอ่ะ แล้วเราฝืนเช็ดไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะไปขูดเลนนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยล้างด้วยน้ำเปล่ายังไม่หายนะ รอยคราบนิ้วมือมันเป็นน้ำมันนะครับ โอเคมาถึงพระเอกของเรานะครับ นี่ฮะ น้ำยาล้างจานครับ ไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อ แว่นของคุณแน่นอนครับ หยอดลงไปเลยครับ เลนละ1หยดนะครับ แล้วก็ถูไปเลยครับ ถูให้ เกิดฟองได้เลยครับ นี่นะครับ ถูเลยครับ หน้าหลังฮะ สิ่งที่ ต้องระวังนะครับ ก็คือน็อต ที่เป็นเหล็กนะครับ ถ้าแว่นท่านใดมีน็อตที่เป็นเหล็กเนาะแต่ถ้าเป็นสแตนเลสไม่เป็นไรนะครับ ก็ทำการเช็ดให้แห้งนะครับ ไม่งั้นสนิมขึ้น แต่ผมล้างมาเนี่ย แว่นอันเนี้ย ไม่มีสนิมแล้วครับ เพราะมันไม่มีส่วนผสมของเหล็ก <laughs> โอเคครับ เนี่ยถูไปเลยนะฮะ ถูอย่างนี้เลยนะครับ มือเปล่านี่แหละ ดีที่สุดครับ เสร็จนะครับ ล้างมือก่อน ล้างมือก่อนนะครับ ล้างมือให้เรียบร้อยเพราะว่ามือเราจะลื่นมากเลยนะครับ โอเค มาทำการล้างออกนะครับ คราวนี้ห้ามจับเลนเลยนะครับ จับที่ขาแว่นอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ให้น้ำไหลผ่านไป อย่างนี้เลยนะครับ เห็นไหมนี่นะครับ ส่วนขาเนี่ยเราจับได้ไม่เป็นไรนะครับ แต่ส่วนเลนน่ะ แล้วก็ด้านหน้าครับ ดูนะฮะ ใสกิ๊ก นะครับ ไม่มีรอยอะไรเลยขี้ฝุ่นก็หลุดหายไปหมดเลยนะครับ คราวนี้ก็รอให้แห้งหรือหาลมเป่าเบาๆนะครับ หรือไม่ก็ใช้ผ้าเช็ดแว่นนะครับ เช็ดได้เลยครับผมนี่นะฮะ เริ่มจากขาแว่นก่อนนะครับ เพราะว่าเราต้องจับตลอดนะครับ แต่ห้ามโดนเลนนะโอ้ เป็นไงครับ ผ้าโดนเลนได้ไม่เป็นไรครับ เพราะเป็นผ้าเช็ดเลนอยู่แล้วฮะ ผ้าเช็ดเลนเนี่ยมันจะไม่มีขุยนะครับ เช็ดได้เลย เพราะเราล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ พยายามเน้นตรงน็อตนะครับ ถ้าท่านใดเป็นเหล็กนะ เช็ดตรงน็อตให้แห้งก่อนเลยนะครับ หรือถ้ามีลมเป่าไดเป่าได้เลยนะครับ ซึ่งผมว่าเป็นวิธีที่ง่ายและสะดวกแล้วก็ได้ผลดีมากเลยนะ โอเคครับ เมื่อเราล้างเสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมฮะกล้องโฟกัสนะครับ โห นี่เป็นแว่นใสนะครับ แต่ว่าที่ออกสีฟ้าเพราะว่ามันกรองแสงสีฟ้านะครับ ไม่ให้เข้าลูกตาเรานะครับ ดูฮะ ด้านนอกด้านในใหม่กิ๊กครับ ล้างด้วยวิธีนี้นะครับ สุดยอดไหมครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับ กับคลิปนี้ครับ ล้างแว่น เห็นไหมฮะ กิ๊กเลยครับ เหมือนใหม่เลยครับ ใหม่กิ๊กๆเลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องลงทุนนะครับ ไปซื้อน้ำยาล้างแว่นนะครับ ไปขโมยแม่บ้านเอาหลังบ้านก็พอนะครับ นี่นะฮะ ก็แว่นตัวนี้นะครับ ผมซื้อมานะครับ ใส่เพื่อกรองแสงนะครับ กรองแสงจากหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ เห็นไหมฮะ เพื่อนๆจะเห็นแสงสีฟ้านะครับ ถ้าไม่เห็นเดี๋ยวลองดูโทรศัพท์นะครับ เนี่ย เวลาเราดูโทรศัพท์นะครับ กลางคืนนะเห็นโทรศัพท์ไหมครับ เห็นไหม เป็นแสงสีฟ้านะครับ ซึ่งแสงสีฟ้านะครับ เพื่อนๆลอง search ใน Google ดูนะครับ ว่าอันตรายของแสงสีฟ้านะครับ คืออะไรนะครับ ตอนแรกนะครับ ผมก็ไปถามร้านแว่นนะ ถ้าเป็นแว่นประมาณเนี้ย 2,000 กว่าบาทเกือบ 3,000 บาทนะครับ ก็เลยแพงไปนะครับ ก็เลยลองซื้อเจ้าตัวนี้มาจากร้านแว่นนะครับ เนี่ยซื้อตัวนี้มานะครับ 900 บาทนะครับ จากร้านแว่นนะครับ พอมาใส่ครับ เห็นไหมฮะ มันเลยแบบมันไม่ใช่แว่นแฟชั่นไง ผมก็เลยสั่งแว่นตัวนี้มา นี่นะครับ ใส่ เป็นแบบใส่แว่นแฟชั่นใส่ในตามชีวิตประจำวันนะครับ เพราะว่าหันหน้าไปเนี่ยเจอท้องฟ้าเห็นไหมครับ ก็เป็นสีฟ้ากรองแสงแล้ว ตอนนี้ผมสบายขึ้นมากเลยครับ นั่งทำงานหน้าคอมได้หลายชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ ส่วนตัวนี้ผมซื้อมาเท่าไหร่เหรอ ผมบอกเลยไม่ถึงพันครับ 700-800 บาทนะครับ จากที่ไปถามราคาร้านแว่นน่ะ เนี่ย ถ้าเป็นรูปทรงนี้นะ 2-3 พันนะครับ ก็ ผมซื้อจากที่นี่ครับลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะฮะลองเพื่อนๆลองเข้าไปดูรายละเอียด ได้เลยนะครับมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับราคาถูกบ้างแพงบ้างนะครับแต่ว่าราคาไม่เกิน1,000แน่นอนนะครับก็จะได้แว่นกันแสงสีฟ้านะครับโอเคครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดถูกใจคลิปนี้นะครับรบกวนกดไลค์ กดแชร์ช่างแบงค์ด้วยครับส่วนเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับรบกวนกด Subscribe ใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมช่างแบงค์ DIY ด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับรบกวนกดติดตามแล้วรอชมได้เลยนะครับสวัสดีครับ